ครับ ลูกน้องน้ำตาลครับ ยี่สิบสามมือแล้วครับ ครับเบิ่งครับ ยี่สิบสามมือครับ เต็มกะละมังหม้อกอกครับ ครับอยากออกครับอยากออก สิออกเองก็ได้ครับนี่ เบิ่งครับยี่สิบสามมือสิ ใหญ่ส่ำใดยาวส่ำใดครับ ครับน้ำตาลครับ ครับ จะบอกว่าจากกะละมังครับ ใหญ่ครับใหญ่ ครับ โอ้โหไปได้แล้วครับ เบิ่งครับพวกใหญ่ครับ ย่างในพระสุโตเลยครับ โอ้เบิ่งครับเบิ่ง ครับเบิ่งครับท่าย่างครับ หนาสลอนครับเออ ตามืดแล้วครับนาสิเห็นหงแล้วครับ บ่ได้กล้าไปไสแล้วครับก็เห็นหง แต่ช่วงบ่เห็นหงสิไปครับอันนี้เห็นหงแล้ว ครับเบิ่งครับมาเป็นหมู่เลยครับ <laughs> แต่เห็นหงก็สิประมาณนี้ครับ บ่กล้าไปไสครับ <laughs> เออลุกขึ้นยืนได้บ่สุโตครับ เอาแล้ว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 ย่างแล้ว ตัวใหญ่แห้งครับ อ้วนขนปุยครับ เริ่มหยอกกันเป็นนี่ครับเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เออ เออครับ ใกล้ๆครับ ได้ยินเสียงครับยางน้ำลุงรัดเลยครับ ครับมาเป็น <laughs> เออ ธรรมดาซะเลยครับ ครับลองลองวัดมั้งครับว่าสิยาวส่ำใดครับยี่สิบสามมือครับ ครับลองวัดมั้งครับ ครับ วัดจากหัวถึง ก้นครับ สามสิบห้าเซนครับ ยาวครับยาว ยี่สิบสามมือครับ หัวถึงหางห้าสิบเซนเลยครับ เบิ้งครับ ครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว เออเอาเอา ครับเริ่มหยอกกันเป็นเลยครับ นี่ครับ หมุดกันไปหมุดกันมาครับ เอาละครับ นะครับตายางไว้ครับ ลุกขึ้นไปในวัสดุโตแล้วครับ โอ้มีลมมีลม เดี๋ยวใส่ ที่ถอยหน้าถอยหลังครับ ครับ จักสิไปใส่ครับ จุ๊บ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  โอ้โอ้โหบ่ธรรมดา ได้ยินครับ โอ้ ไปได้แล้ว จุ๊บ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 ครับแต่เร็วแล้วครับ สิไปใส่สิไปใส่ต่อ หิวครับหิว ครับ หูกับหน้าครับหูตูยูครับ เอาแล้วเอาแล้ว หิวแล้วครับหิวแล้ว มีเมื่อยบ่มีเมื่อยบ่ เริ่มเมื่อยไปแล้ว เอาเอา หาแม่บ่ได้พอครับ ย่างแล้วครับเริ่มสิ เริ่มสิหูจักไปหันไปนี่แล้วครับมุดเข้าใต้ท้องรถแล้วครับ จุ๊บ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 เสียงมารวยกบเบิดรถ จุ๊บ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  มาพี่มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว มาดูมาดูมาดู ครับผมครับ ครับเพิ่งความใหญ่ความยาวเพิ่นครับ หนาครับหูตกเลยครับ นี่บ่พอเดือนนี่ครับ ยี่สิบสามมื้อ เอาเอา ไปใส่เนี่ยมันย่างสะเลยบัดนี้ เออ ลองเบิ่ง เออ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 เบิ่งครับเบิ่งนกหน่อย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วจักกี่ไปใส่ นับมือแล้วครับถ้าไปได้ลักษณะนี้ จุ๊บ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  โอ้ จักกล่อง เออ ลังเป่าละ อยากให้อะไร ยังไม่ได้กินนมเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วมาไว้มาไว้เออ เอาเอาน้ำลุงรัดพร้อม จับมาร่วมกันไว้ครับ เอาแล้ว ไปแล้วครับ เห็นไหม เห็นยายรวยเฮา เฮานำ ไปแล้วครับไปผู้เดียวแล้ว เริ่มว่าอยู่แล้วครับ ครับกลับมาหาว่ารวยครับ เห็นน้องออกมาเริ่ม อยู่บ่เปลี่ยนแล้ว ปกติสินอนนะครับ เพราะว่าไปผสมมาแล้ว ได้ สิบกว่ามือแล้วครับ รวยเห็นน้องครับ แต่เบิ่งผลงานครับลูกของน้องมารวยครับ เดือนกว่าๆครับ ใจเย็นๆโอ้ มารว ย เขามาไก่บ่บ่มีปฏิกิริยาปานใดครับถ้าออกไกลๆบ่ได้ <laughs> พารวยนี่เสียงกบเลย ขังไว้ครับเพราะว่าปล่อยน้องออกมาครับ พารวยต้องอยู่ในกรงสักวันครับเพราะว่า เสียงดี ครับ น้ำตาลครับ ครับ น้ำเหลือเฟือครับน้ำตาลสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เต็มที่น้ำตาลครับ ครับผมหลัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องน้ำตาลครับยี่สิบสามมื้อแล้วครับ เอาเบิ่งครับว่ายี่สิบสามมื้อในยาวส่ำใดครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ